สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพรทิพา แย้มประเสริฐ อยู่โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดสุนทรสถิต ในพระราชูปถัมภ์ตำบลอำแพง อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร วันนี้ดิฉันจะมาพูดเรื่องการมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง ดิฉันเกิดขึ้นในแผ่นดินไทย รักชาติบ้านเกิดและแผ่นดินที่ตัวเองหวงแหน เพราะเป็นสิ่งที่บิดามารดาของดิฉันได้เกิดมาในแต่ละสมัยแต่ละยุค ตลอดจนการสร้างคุณงามความดีขององค์พระมหากษัตริย์ไทย แต่ละพระองค์ที่ดิฉันเทิดทูนพระมหากษัตริย์เหนือยิ่งสิ่งใด ในการเรียนการสอนของดิฉัน ดิฉันชอบการเรียนการสอนวิชาลูกเสือ เพราะข้อที่หนึ่งคือความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ซึ่งอยู่ล้นเกล้าล้นกระหม่อมของดิฉันและปวงชนชาวไทย เวลาดิฉันปฏิบัติหน้าที่สอนวิชาลูกเสือ ดิฉันไม่เคยคิดที่จะเหน็ดเหนื่อย ดิฉันอยากให้ลูกเสือไทยก้องระบือไกลไปทั่วโลก เพราะลูกเสือไทยสอนให้มีความเข้มแข็ง มีวินัย รักชาติบ้านเมือง เด็กๆที่ดิฉันสอนจะมีระเบียบวินัย มีความรักชาติ เพราะเขาต้องร้องเพลงชาติ เปิดกอง และทำพิธี สวดมนต์ และระลึกถึงคุณงามความดี เด็กที่ดิฉันสอนทุกคนจะเป็นเด็กที่มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมีน้ำใจ ช่วยเหลือผู้อื่น และบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมเสมอ สุดท้ายนี้ดิฉันขอฝากประเทศไทยกับคนไทยทุกคน ให้มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ สืบต่อไปจนชั่วลูกหลาน ขอบคุณค่ะ